งานมีใครมาบ้างอะมา มีนักกีฬา น้องเขาตกลงแข่งใช่ไหม
มันสี่ฐานะของอันดับสามนะ
เออดีแล้ว อ๋อไปเรียนอาแบก แล้วก็จะกำลังแล้วจะจบอาแบกเหรียญทองกีฬาอื่นๆด้วยนะฮะ ปีนี้แข่งนะการกีฬาแข่งว่าการกีฬารู้เรื่องเปล่าอะไรฮะ แข่งปลายปีนะไอ้ปลายเดือนปลายเดือนหน้าเนาะ
ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า
แต่เขาไม่ให้คนดูในสนามเลี้ยงอะไรลงไปได้เข้าไปได้ อ๋อแต่ไม่เปิดรู้แล้วประเทศเขาจะได้อะไรเนาะ พักอ่ะใช่ไหมฮะ
สถานสงเคราะห์
เออสถานสงเคราะห์อ่ะ
ครับ
ไอ้น้องก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ผมจำได้อยู่
ครับ
ที่ออกข่าวอยู่
อืมเราให้อยู่ไม่เกี่ยวกับเป็นจักรยานด้วยปะ
มีจักรยานกับสเก็ตบอร์ดเล่นได้ครับแต่ว่าความปลอดภัยมันจะมีมากมีเนาะมีมากกว่าครับแต่ว่าสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing เป็นทักษะใช้ทักษะ basic สูงมากครับ ต้องเป็นนักกีฬาครับ
อ๋อมัน
ไปติดต่อท่าน ท่านรองอั๋นนะครับ
อืม
ทีนี้ท่านก็ให้ทำตามขั้นตอนอยู่นะครับ ก็จะทำ เอ็ม โอ ยู ไว้นะครับ
เออ
ผอเกษียณปีหน้าด้วยครับ
ไม่เป็นไร
ได้รับไว้อันดับแรก
ผมผิดวัตถุประสงค์นะ ถูกไหมฮะแต่ว่าผมคือถ้าดุยๆไปบอกว่าขอสนามจักรยานอบจอะไรเนี้ย เขาให้ตรงอัฒจันทร์
อัฒจันทร์ใต้คบเพลิงครับเป็น
เห็นแล้ว
เป็นห้องออกกำลังกายเดิมครับ
ใหญ่นะ
เขาประชุมคนงานอะไรพวกนี้ครับ ตรงนั้น
ตอนนั้น
สองหลังนั่น
หลังสีส้มครับป่า
สีส้มที่เป็นศูนย์จะไปประชุมอะไรนะ
พี โอ ครับ อ่า นะครับใจเย็นครับไม่เป็นไร
ก็เหรอ อืมอ่านี่ต้องให้นี่หน่อย
ห้อยคอครับห้อยคอเลย ห้อยคอมาเลยครับพาดมาเลย
ไม่ควรเป็นคนโลกโลกเลยไม่มอตโต้นะ โอ้โหมอตโต้
ด้วย
ครับในส่วนของจังหวัดสระบุรีเองนะครับก็ได้ร่วมกับ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระบุรีนะครับเราก็จะสนับสนุนน้องฟ้านะครับใน ในทุกเรื่องนะครับในการสนับสนุนในการที่จะไปเตรียมตัวแล้วก็เดินทางไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับซึ่งทางจังหวัดสระบุรีก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับน้องก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวสระบุรีนะครับก็จะได้ไปทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติแล้วก็ให้ชาวจังหวัดสระบุรีได้ภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งในเวทีระดับโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ ความภาคภูมิใจกลับมาสู่ประเทศชาตินะครับแล้วก็ชาวสระบุรีของเราในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ
คาดหวังว่าจะยังไงครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็จะเอาเหรียญมาฝากชาวสระบุรีให้ได้ค่ะ
คิดแล้วว่าจะเป็นเหรียญอะไรครับ
ได้ได้สัก
เหรียญทอง
ได้สักเหรียญก็ดีใจแล้วค่ะแต่ว่าหวังเหรียญทองเลยค่ะ
เออ
เอ๊ะท่านผู้ว่าต้องถ้ารับมาเหรียญทองนี่ท่านผู้ว่าจะแห่รอบจังหวัดเลย
ครับ
อย่างนั้นไหมครับ
ครับก็แน่นอนนะนะครับไม่ต้องห่วงครับนะครับเราดูแลน้องก็เต็มที่